สบายดีทุกคน พบกับช่องสบายดี Finland มื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาอั่นกินตำข้าวปุ้น ไปเบิ่งนำกันเลยว่าข้อยใส่หยังแหน่ อยู่ในครกนี่ก็จะมีหมากเผ็ด ผงนัว น้ำตาล กระเทียม แล้วก็ตำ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 พี่น้องตำให้มันมุ่นให้มันแหลก หลังจากที่ตำมันแหลกแล้วข้อยก็ใส่เอ่อใส่มะนาว ใส่เอ่อมะเล่น มะเล่นนี่ก็คือว่าเอื้อยเพิ่นซอยไว้แล้วเรียบร้อยเนาะข้อยก็คือว่ามาตำเลย สำหรับเอ่อการตำข้าวปุ้นคือ ก่อนจะใส่ข้าวปุ้นลงไปก็คืออั่นข้อยก็คือเอาไปล้างน้ำก่อนเนาะพี่น้อง ไปแจะแจะน้ำเพื่อบ่ให้เส้นข้าวปุ้นมันอ่าเหนียวบ่ให้มันแห้งบ่ให้ตำข้าวปุ้นของเราออกมาหน้าตาเป็นแห้งๆบ่เป็นตาแซ่บหั้นนะพี่น้อง ก็คือต้องได้เอาข้าวปุ้นไปล้างน้ำก่อนน้ำเพื่อให้มันอ่าเส้นมันบ่ติดกัน เวลาตำออกมาหน้าตามันก็เป็นตาแซ่บจั่งซี้นะพี่น้อง อันนี้ก็คือปลาแดกเนาะ <laughs> ปลาแดกน้ำปลาร้าแซ่บนัวใส่ลงไปพี่น้อง แล้วก็ปรุงรสตามใจมักเลยเนาะมักรสใดสำหรับข้อยคิดว่าข้อยมักเค็ม ก็คือจะใส่น้ำปลาแดกลงไปบ่วงใหญ่ แล้วก็น้ำปลา หลังจากนั้นก็คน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 พี่น้อง คนแล้วคนอีกคนแล้วคนอีกคนแล้วก็ซิมซิมเบิ่ง หน้าตาที่ได้มาก็จะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง อันกินเท่าที่เรามีเนาะ อยู่เมืองนอกมันก็จะอันหายาก อันแนวใดที่มันคือบ้านเราก็ได้ ได้เท่าใดก็เอาเท่านั้น ตอนนี้ก็คือซีมแล้วเนาะ ตอนซีมนี่ข้อยก็คือว่าซีมบ่ได้นะพี่น้อง มันมื่น ต้องได้อัน ต้องได้ซีมน้ำ สำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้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 ง เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้อง เดี๋ยวข้อยขอตัวไปกินข้าวปุ้นก่อน เจอกันคลิปต่อไป